โอ้ทาง นะครับ ทำหน้าที่ จะขึ้นไหวไหมครับ ขึ้นไหวไหมครับขึ้นเนี่ยต้องขึ้นไหวนะครับอาสาจราจรของเราช่วยเต็มที่ครับ นี่ครับ นะครับ มากับซาเล้งครับมากับซาเล้ง มากับซาเล้ง นะครับ
ต่อพ่วง เนี่ยมันอยู่นี่แหละเนี่ย ใส่แค่พลังงานแสงอาทิตย์ก็สว่างโยนเถอะเนี่ย
ครับบรรยากาศหน้างานครับตอนนี้ครับ นะครับ บรรยากาศหน้างาน บรรยากาศหน้างานนะครับ อาสาจราจรมาวอสี่งานวัด เทพสุรินทร์งานประจำปีคืนที่สอง นะครับคืนนี้มีลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์นะครับ ลิเกชื่อดังจากจังหวัดบุรีรัมย์ ลิเกอยู่อำเภอ ประโคนชัยบ้านบุนะครับ นะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่าน นี้อาสาจราจรมาดูแล การจราจรหน้าวัดเทพสุรินทร์นะครับ นะครับ แต่ละเวลานี้ก็ยังวสี่ อยู่นะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่จอดรถยนต์กับรถ มอเตอร์ไซค์ครับ นะครับ
จะมาดูลิเก
นี่นะครับ ทางด้านมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้นะครับ อ่า ทางนี้ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ จะมีอาสาของเราคอยบริการด้านการจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ให้ชม ภาพบรรยากาศด้านหน้าทางเข้าวัดนะครับ นะครับ สุดยอดบริการครับสุดยอด อาสาจราจรเราทำงานอย่างเข้มแข็งนะครับ คนก็ทยอย ทยอยครับ วันนี้รถจะหนาพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีลิเกกล้วยหอมมาครับ นะครับ การทำงานของเรานะครับแบ่งเป็นจุดๆนะครับ จุดฝั่งจอดรถปิกอัพต่างหากรถ เอ็ม ซี ต่างหากนะครับ นี่นะครับ ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับมจรศูนย์แปดครับ เป็นหัวหน้ากำลังพลมจรบุรีรัมย์ครับ นะครับ ต้องทำหน้าที่แทนนะครับ ครับ ระดับอาสาทางหลวงมาเองครับ นะครับ